คือผมนี่ครับผมผมก็อยู่ที่หมู่หนึ่งโครงการนั้นตำบลเตียวตั้งโรงไฟฟ้าครับตั้งโรงไฟฟ้าแล้วก็ผมก็เคยเป็นลูกจ้างของบริษัทคริสเตียนนี่ตอนสร้างโรงไฟฟ้าครั้งแรก ผมทำอยู่หลายปีแล้วก็ทำความสะอาดอยู่ใต้สายพานที่ ลำเลียงถ่านหินขึ้นไปต่อเผา ผมก็อยู่ตรงนั้นแหละบางที่ ถ่านหินก้อนในที่ตู้ตัวมันจะตกจากสายพานนะครับผมก็เอามือดันไว้ เอามือดันไว้อย่าตกให้ผ่านพ้นไปข่าวต่อเผา ครับตัวผมดูว่าผมก็ทำอยู่งั้นหลายปีนัดเลยด้วยว่าที่ว่าไม่มีเครื่องป้องกันเลย ผมมั่นใจที่ก่อนนั้นน่าน่าจะเป็นห่วงแต่ว่า เดี๋ยวนี้นะครับมั่นใจมากๆคือว่าเทคโนโลยีไม่ไม่นี่ เขาจะป้องกันได้ดีที่ก่อนแม้แต่พาเข้ามาจะเอาขาดหมูก็ไม่มี นั่นก็ผมทำอยู่ได้เลยก็อยู่ได้เลยก็คนที่หมู่นึงครับที่ทำมันเกษียณหกสิบปีมานะก็ยังแข็งแรงอยู่ได้คุณประมาณอ่าสิบสี่มาคน เลยถึงกันท้าว่าเป็นผิดจริง แล้วคนพนักงานที่ลิกในนั้นมันไม่ไปก่อนเราเออถึงกับผมเลยว่ามั่นใจเลยมาก็จะสนับสนุนให้สร้างกว่าใต้ยินกระบี่ครับ